ใครที่มีฝรั่งนะคะ หรือว่าปลูกฝรั่งไว้กินเองเนาะ นี่ ถ้าเราไม่ ห่อไว้นะคะ ทุกคน เขาก็จะมี แมลงมาเจาะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรคะ แมลงวันเนาะแมลงวันมาไข่ไว้ แล้วก็จะมีหนอนอยู่ข้างในนะคะ ทุกคน การที่เราจะห่อนั้นนะคะ นี่ แม่รุ่งจะห่อเขาในลูกประมาณนี้นะคะ เท่ากับ หัวแม่โป้เลยนะคะ หัวแม่โป้มือเลยเด้อ ประมาณนี้เดี๋ยวจะห่อเลยวันนี้เพราะว่า ปล่อยไว้หลายรุ่นแล้วประมาณ 2-3 รุ่นแล้วนะคะ ไม่ได้กินเลยค่ะ ไม่ได้กินลูกฝรั่งเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวรุ่นนี้เราจะห่อกัน การห่อก็ง่ายๆนะคะ ทุกคนใช้แค่ถุงพลาสติก เพราะว่า เราจะประหยัดต้นทุนนะคะเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจยิ่งจะแบบ อันนี้อยู่เนาะเราก็ใช้แบบ มารีไซเคิลใหม่ก็ได้หรือว่าจะไปซื้อก็ได้แค่10 บาท ต้นทุนเราแค่10 บาทนี่แค่ถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊ปนะคะ วิธีการห่อนะคะ เราก็จะ เพราะว่าถุงพลาสติกเนาะถ้าเกิดมันไม่ใช่ถุงที่มา ห่อฝรั่งโดยตรงใช่ไหมคะมันก็จะ ไม่มีที่ระบายน้ำนั่นเองเนาะแล้วก็จะทำการตัดแม่รุ่งก็ ตัดไว้แล้วนะคะ ตัดตรงท้ายนะคะ เพื่อให้ระบายน้ำเนาะ ตัดแค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการห่อได้เลยเนาะประมาณนี้ห่อไว้เราจะได้กินลูกฝรั่ง เพราะว่า ไม่ได้กินฝรั่งเลย2 รุ่นแล้ว ก็เลยจะลองทำดูนะคะ ว่าจะได้ผลไหม ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เกษตรกรมือใหม่ยังไม่รู้เรื่องใครมีความรู้ดีๆทริคดีๆ ก็ เข้ามาพูดคุยกันได้ นี่แค่นี้เอง ง่ายๆเนาะ ลองทำดูก่อนว่าจะได้ผลไหมรุ่นนี้นะคะทุกคน เพราะว่าถุงพลาสติกเราก็มีเยอะแยะ หรือว่าจะใช้ถุงที่เหลือใช้ก็ได้นะคะ เนาะสำหรับท่านใดที่อยากจะ แบบปลูกฝรั่งแล้วไม่ได้กินผลสักทีเนาะ ลองทำดูเด้อ เพราะว่าแม่รุ่งก็เพิ่งลองทำ เพราะว่าทุกปีเขายังไม่มีผลเลยนะคะ มีผลแต่ว่ามีน้อย มีน้อยก็ปีนี้ก็มีมากหน่อย แล้วก็ มีไปหลายรุ่นแล้วก็คือจะออกดอกประมาณนี้เลยทุกคน แบบจะออกดอกอยู่เรื่อยๆแบบนี้เลยอ่ะมันก็ จะมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ รุ่นเล็กๆอย่างนี้ก็มาเรื่อยๆเลย แล้วก็จะมีดอกมาเรื่อยๆ ก็คือแบบเพิ่งปีนี้เองนะคะ ปีที่แล้วก็มีนิดเดียว ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจ แล้วเราก็ไม่ได้มาห่อไว้นั่นเองทุกคน ก็จะมีแมลงวันนะคะ มาไข่ใส่ไว้แล้วก็จะกลายเป็นหนอนเจาะกินอยู่ข้างในค่ะทุกคน ทำให้เรานะคะ ไม่ได้กินลูกฝรั่งนะคะ มันก็จะเน่าแบบนี้เลย มันจะเป็นแบบ มันจะอยู่ข้างในอ่ะ มันจะสุกแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้กินอ่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นบ่ เด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ลองทำดู รุ่นนี้มีไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเพิ่งมีดอกมาใหม่แล้วเนี่ย ดอกมาใหม่ อู้ ออกเยอะอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จนะคะ มีไม่เยอะนี่ มีไม่เยอะ รุ่นที่แม่รุ่งเพิ่งจะห่อเนี่ย มีไม่เยอะนะคะ โอเค ถ้ายังไงนะคะ ใครที่เป็นเกษตรกรมือใหม่เหมือนแม่รุ่งเนาะ ไม่ใช่เกษตรกรก็แล้วแต่ แบบเราปลูกไว้ข้างบ้านเนาะ แม่รุ่งก็ปลูกไว้แค่ต้นเดียวไว้กินค่ะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ รอติดตามตอนที่เขาโตนะคะ อีกแป๊บเดียวเขาก็โตแล้วค่ะ เพราะว่าแม่รุ่งสังเกตดูฝรั่งโตไวอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน เออ เนาะ อย่างรุ่นเนี้ยโตไวอยู่เหมือนกันเด้เนี่ย เพราะว่าตอนแรกเป็นไป เห็นไหม เราไม่ได้ห่อไว้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ เนี่ย ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถุงพลาสติกทั่วไป เราไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ ถุงราคาแพงๆเนาะ เผื่อบางคนที่แบบมีงบจำกัด ถ้าใครที่มีงบก็ซื้อได้ตามต้องการเลยนะคะ อันนี้แม่รุ่งเอาถุงพลาสติกมาลองทำลองดูค่ะว่าจะได้ผลหรือไม่นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า